นอกจาก driver มันจะมีตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า FIRESTORM เป็นโปรแกรมของ Zotac เองนะครับ โปรแกรมนี้ทำอะไรได้บ้างอพอเราดาวน์โหลดมาปุ๊บแตกไฟล์นะครับ extract ไฟล์เสร็จ ลง install เสร็จเรียบร้อย มันก็จะมาอยู่ที่หน้าจอเรา เปิดขึ้นมา หน้าแรกคือ status คุณสามารถดูหลาย ๆ อย่างได้ที่เป็นในส่วนของการ์ดจอนะครับ ก็คือ GPU Memory Clock GPU Core Clock นะครับ GPU Voltage รวมไปถึง GPU Temp เปอร์เซ็นต์การทำงานรอบกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ หมุนอยู่กี่รอบในส่วนของพัดลม แล้วก็มีกราฟ stat ให้ดูด้วย จะดูหรือไม่ดูก็ได้แล้วแต่นะครับ แฟน อ่ะ แฟนก็เป็นสถานะของรอบพัดลมตัวการ์ด ตอนนี้เราอยู่ในโหมด auto auto ของตัวการ์ดจะไม่ได้เป็น hybrid mode จะไม่ใช่ 0%เดซิเบลนะครับ มันจะมีการหมุนอยู่ที่ประมาณ 33%ซึ่งเมื่อกี้หน้า status เห็นแล้วว่ามันประมาณ 1,100 รอบ เสียงที่ออกมาจากพัดลมการ์ดจอ คุณไม่ได้ยินอยู่แล้ว ขนาดผม Open Air แบบนี้แม่งยังไม่ได้ยินเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาไปอยู่ในเคสยังไงก็ไม่ได้ยินในรูปแบบของ auto แบบยังไม่มีโหลดนะครับ Idle ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะปรับแต่งแฟน เราปรับได้ยังไง มาที่ manual หรือ curve manual คือการล็อกตายนะครับ ตัวการ์ดมี 2 พัดลมก็จริง แต่การเซตพัดลมของการ์ดรุ่นนี้ มันจะเห็นเป็นพัดลมแค่ตัวเดียว ก็คือคุณสามารถเซตได้ที่แฟนหนึ่งเลยแฟนหนึ่งก็คือพัดลม 2 ตัวเลย แต่ถ้าเป็นการ์ดรุ่นใหญ่ ๆ ขึ้นไปหน่อย 5070 8090 มันจะแยกเป็นแบบ 2 พัดลม ปรับแยกกัน ตัวไหนแรงตัวไหนเบา หรือ 5090 เป็น 3 พัดลม เบาแรงเบาแยกได้นะครับ ตอนนี้manual พัดลม 100%เสียงที่ออกมาพัดลมกี่รอบวะดูหน่อยดิ 3,190 ประมาณ 3,200 รอบ เสียงได้ยินชัดเจนครับ ฟื้นขึ้นมาเลยชัดเจน แต่ไม่ได้ลั่น เพราะมันเป็นแค่ 2 พัดลมนะครับ ซึ่งตามปกติแล้ว ก็จะมีบางคนที่เซตตอนเล่นเกมให้เป็นร้อยพัดลม100%บ้าง บางคนก็auto บางคนก็ 70 60%บางคนก็ไป set curve ซึ่ง set curve ทำจากโปรแกรมนี้ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องไปพึ่งการปรับจาก MSI Afterburner เลยก็ได้ curve นะครับก็จะมีจุดให้คุณ mark เอาไว้ว่า temp เท่าไหร่จะให้พัดลมหมุนกี่เปอร์เซ็นต์ คุณก็ดูเอา อุณหภูมิที่คุณพอใจนะครับปริมาณเสียงที่มันออกมาจากรอบพัดลมที่สูงขึ้น คุณพอใจจุดไหน ไม่พอใจจุดไหน คุณก็ปรับตาม curve นี้ได้ไม่ยากนะครับ performance ทำอะไรได้อะมีการปรับแต่ง overclock ได้นิดหน่อยแต่ผมไม่แนะนำแล้วนะ 10-20 เมกะเฮิรตซ์เล่นได้นะครับขำๆสำหรับ core clock memory ไม่ต้องไปยุ่ง speed สูงอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้แคร์อะไรเลย เพราะว่าการเพิ่ม core clock มาเนี่ยหรือ GPU clock เนี่ยมันไม่ได้เพิ่ม frame rate อะไรให้เห็นชัดขนาดนั้น เก็บ temp สวยๆไว้ดีกว่า เน้น temp เย็นๆดีกว่า เล่นนิ่งๆ ลื่นๆ ดีกว่า Spectre ปรับไม่ได้ เพราะการ์ดตัวนี้ไม่มีไฟ Spectre เลยไม่อยู่ในโหมดที่สามารถเปิดใช้ได้ Setting อ่ะคุณจะ launch FIRESTORM ไหมเปิดโปรแกรมเลยไหมตอน Windows Startup เลยไหมก็ได้ หรือจะ minimize เอาไว้ หรือจะปรับแต่งอย่างอื่นได้ได้หมดนะครับ มีเท่านี้นะครับสำหรับ FIRESTORM